เดี๋ยวเราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก่อนนะคะ ก็คือ Ulthera กับ HIFU เป็นพลังงานอัลตราซาวด์เหมือนกัน ส่วน Thermage เป็นพลังงาน RF หรือคลื่นวิทยุ เดี๋ยวเรามาพูดถึงพลังงานอัลตราซาวด์กันก่อน Ulthera เนี่ยก็คือเขาเป็นการยิงพลังงานอัลตราซาวด์ลึกจนถึงชั้นผิว โดยที่เขามีเทคโนโลยีสแกนผิว เพราะฉะนั้นน่ะมันจะสแกนเห็นชั้นผิวด้านล่าง แล้วจะทำให้เรายิงได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น เราจะรู้เลยว่าแต่ละช็อตที่เรายิงถึงชั้น SMAS จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ulthera เนี่ยนอกจากแม่นยำแล้วอะค่ะ พลังงานแต่ละช็อตเขายังปล่อยได้มากและแรงด้วย เพราะฉะนั้นการยกกระชับเนี่ยก็จะทั้งยกได้ดีกว่า แม่นยำมากกว่า และก็อยู่ได้นานมากกว่าด้วย พอมาเป็นเรื่องของ HIFU เนี่ยก็คือเป็นพลังงานอัลตราซาวด์เหมือนกัน แต่เขาจะไม่ได้มีเทคโนโลยีสแกนเห็นถึงชั้นผิว เพราะฉะนั้นเวลาแต่ละช็อตที่เรายิงเข้าไปค่ะ เราก็จะไม่แน่ใจแล้วว่ามันถึงชั้นที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเวลายิงหนึ่งครั้งเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็ความรู้สึกเจ็บเนี่ยมันอาจจะเจ็บมากกว่า ถ้าสมมติว่ายิงแรงเกินไปจนไปถึงชั้นกระดูกโอ้โหคือเจ็บมากเลย การมีเทคโนโลยีสแกนเห็นชั้นผิวมันก็จะดีกว่า และที่สำคัญเนี่ยพอมันไม่ค่อยแม่นยำเนาะระยะเวลาเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นาน HIFU ก็อาจจะต้องทำทุก 4-6 เดือนค่ะ อันเนี้ยเป็นกลุ่มพลังงานอัลตราซาวด์เน้นหน้ายกต่อไปเป็นของ Thermage บ้าง Thermage เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพลังงาน RF พลังงานวิทยุ อันเนี้ยจะเน้นหน้ายุบยุบไขมันกระตุ้นผิวชั้นบนให้ดีขึ้น จะแตกต่างกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีหน้าที่อ้วนๆ chubby ไขมันเยอะๆ ก็จะควรทำพวกพลังงาน RF เพื่อให้พวกผิวชั้นบนและไขมันนะมันยุบตัวหดตัวลง แต่ถ้าใครที่หาความหย่อนเนี่ยก็ควรจะไปทำเรื่องของ Ulthera หรือ HIFU แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นเครื่องที่สแกนเห็นถึงชั้นผิวยิงได้แม่นยำและทำปีละครั้งเนี่ยมันก็จะเห็น result ที่ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวหลายครั้งด้วยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ Ulthera เองเขามีเทคโนโลยีสแกนเห็นถึงชั้นผิวด้านล่าง เพราะฉะนั้นแต่ละช็อตที่เรายิงอ่ะมันจะแม่นยำ ความที่เขามีเทคโนโลยีสแกนผิวได้เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นราคาที่สูงกว่า แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็คือผ่าน US FDA มีพลังงานที่ลงแรงมากกว่า เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ต่างกัน การรับรองที่ต่างกัน ราคามันก็เลยต่างกัน ถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย แล้วคุณหมอที่ทำเนี่ยได้สแกนและมองทุกช็อตที่ยิงว่ายิงถูกถึงชั้น SMAS ยังไงก็เห็นผลค่ะ ยกแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะก็ตอบง่ายๆเลยว่า 1 เลยเราต้องเลือกคนไข้ที่มีปัญหาให้ตรงกับเครื่องด้วยนะคะ แล้วก็อันที่ 2 เลยเวลาที่ยิงเนี่ยก็จะต้องยิงให้แม่นยำมองจอตลอด เพราะว่าการที่เห็นเลยว่าสแกนมันถึงชั้น SMAS ยังไงอะผิวมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระตุ้นคอลลาเจนถึงชั้น SMAS แล้วผิวมันก็จะดูยกขึ้นนั่นเองอ๋อแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคนไข้หลายๆคนนะคะไม่รอ คือบางทีแล้วการกระตุ้นคอลลาเจนถึงชั้นลึกก็จริง แต่ต้องอาศัยระยะเวลาด้วยเนาะ การที่คอลลาเจนที่เป็น baby คอลลาเจนเนี่ยจะกลายเป็นคอลลาเจนที่เติบโตแบบหน้าตึงแล้วอะมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยประมาณ 3 เดือน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะให้เก็บรูป before after ของตัวเองไว้ได้เลย วันแรกที่ยิง แล้วหลังจากนั้นอีก 3 เดือน ลองดูนะคะว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ขอสรุปง่ายๆนะคะ ถ้าเลือกคนไข้ที่เหมาะสมกับเคส แล้วก็คุณหมอเองยิงถูกทุกชั้นผิว แล้วก็อันที่ 3 เองมีการเก็บภาพ before after นะคะ มั่นใจได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน อย่าลืมนะคะ ยกหน้าเป๊ะด้วย Ulthera Prime กับหมอแตมที่ StampFleurClinic ค่ะ